ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำธรรมะไว้อยู่ในใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผม วันนี้เราจะมาบอกเขาเรียกว่าร่วมศึกษากันนะครับผม วันนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะบอกเรื่องของเริ่มต้นของการ เราจะไป ขึ้นเครื่องกันเนาะ แล้วก็ขั้นตอนของการค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้ก็จะขึ้นรถไฟที่อุทุมพรพิสัยนะ เดี๋ยวเราให้ฟังคำขวัญของ ชาวจังหวัดอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองเนาะประมาณนี้ ท่านใดมาก็อย่าลืมมาลง สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยไปไหว้หลวงปู่เครื่องกันเนาะ เป็น วัดแล้วก็คู่บ้านคู่เมืองเป็นวัดเก่าแก่ด้วย เป็นไปชมปราสาทด้วยนะครับผม รถไฟจะมาแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นกัน เดี๋ยวผมจะพากให้ดูอีกรอบนึง เดี๋ยวเราจะฟังคำขวัญกันก่อนนะครับผม คำขวัญของอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับผมก็คือแดนปราสาทหินถิ่นสะเดา ข้าวหอมดี บารมีหลวงปู่เครื่อง
เลื่องลือทับหลัง
บ่อน้ำขังศักดิ์สิทธิ์นะครับผมประมาณนี้คำขวัญของ ชาวอุทุมพรพิสัยไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับผม อันนี้เราจะนั่งรถไฟนี่เป็นรถด่วนนะครับผมประมาณนั้น 101 บาทไปอุบลราชธานีนะครับผม ผมได้จองตั๋วข้ามปีนะครับผมก็ไม่ถึงปีหรอกนะครับผมแต่ก็เกือบถึงอะไรเงี้ยคืออยากไปกระบี่เป็นครั้งแรกนะครับผมในชีวิต และแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมทำคลิปของการที่ไปอุบลเนี่ยรู้สึกว่าจะไปบ่อยเพราะว่าทุกครั้งที่ผมจะไปนครศรีหรือว่าจะไป กระบี่เชียงใหม่หรืออะไรก็ช่างเชียงรายก็ช่างนะครับผมที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้จะเป็นทริปที่ว่าครั้งแรกของผมที่ผมจะไปแต่อุบลน่ะ กับกรุงเทพจะไปบ่อย นะครับผมประมาณนั้นก็คือเป็นการอัปเดตเนาะก็คือผมจองตั๋วเครื่องบินในราคา229 บาทนะครับผม แล้วก็ผมซื้อที่นั่งติดหน้าต่างอยู่ที่53 บาทนะครับผม เรานั่งแท็กซี่จากสถานีรถไฟอุทุมพรไม่ใช่ นั่งรถไฟจากสถานีอุบลไปสนามบินอยู่ที่80 บาทผมตีไป100แล้วกันเนาะ แล้วค่ารถไฟผม100 บาทนะครับผมการที่จะนั่งเครื่องนะผมต้องล่วงหน้าประมาณคนใหม่เลยแนะนำ2 ชั่วโมงเนาะถ้าเป็นเขาเรียกว่า เป็นสนามบินที่เป็นจังหวัดละกันแต่ถ้าเป็นสนามบินที่เป็นดอนเมืองสุวรรณภูมิแนะนำให้ไปล่วงหน้าประมาณเกือบ3 ชั่วโมงนะผมเพราะว่ากันหลงนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสนามบินที่ใหญ่และกว้างขวางมากนะครับผม ทีนี้การเช็คอินสมมติว่า ถ้าเครื่องมันจะ เขาบิน 7 โมงเช้าสมมติ 7 โมงเช้าเราจะไป 7 โมงเช้าไม่ทันนะผมต้องไปเช็คอินตอน ตี 5 ตี 5ต้องไปถึงสนามบินแล้ว เผื่อไว้นะครับผมประมาณนั้นเนาะอันนี้แต่เราลงมาจากถึงสถานี อุบลแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะไปนั่งรถ แล้วรถแท็กซี่มิเตอร์นะผมข้างหน้านะไปรถ มิเตอร์จะดีกว่านะครับผมแนะนำนะครับผมนักท่องเที่ยวเนาะก็ไปตรงนี้กันนะครับเขาจะมีรถแท็กซี่ให้ก็ ในราคาตามที่บอกเลยแต่ดูบรรยากาศตอนที่ อยากให้ทุกคนได้ทำคลิปเนาะเพราะว่ามันสิ่งหนึ่งก็เป็นไดอารี่ของตัวเองสิ่งหนึ่งก็เป็นการถ่ายทอดสิ่งที่ ค่าใช้จ่ายเนาะประมาณนั้นแล้วก็
ไปสนามบินครับ
บรรยากาศประมาณนี้นะครับผมเป็นเสมือนกับว่าเป็น guideline ผมก็หวังว่าคลิปทุกคลิปที่ผมทำออกมา ผมทำออกมาด้วยความที่ใจรักเนาะแล้วก็ทำออกมาด้วยความอยากสื่อให้กับพี่น้องได้รู้ว่า มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกท่านไม่มากก็น้อยเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่พี่แท็กซี่เขาพาไปตรง เลาะไปตามทางมันจะมีเขาเรียกว่าโรงบำรุงรักษาซ่อมแซมของ หัวจักรของ รถไฟซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันก็ว่ากระทึ่งเหมือนกันนะเพราะมันใหญ่เนาะประมาณนั้น เรามาต่อกันเลยเนาะประมาณไม่เสียเวลา ค่าเครื่องบินนะผม229 บาท ผมซื้อที่นั่งติดหน้าต่าง53 บาท ค่าแท็กซี่100 บาทแต่มันไม่ถึงนะผมตีไปค่ารถไฟ100 บาท เสร็จแล้วค่ารถไฟ Airport Link ผมตีไป50 บาทจริงๆไม่ถึงนะแล้วก็ค่ารถ มอเตอร์ไซค์เข้าคอนโดเนาะ60 บาท ราคาอยู่ที่592 บาท592 บาทนี้ถึง บ้านถึงหน้าห้องเลยอ่ะอยู่ที่500ตีไป600แล้วกัน600ถึงเลยนะครับผมแล้วก็ภายใน1ขึ้นเครื่องบินไปถึงกรุงเทพก็1ชั่วโมงเนาะแล้วก็เดินทางต่อไปอีก1ชั่วโมงก็ประมาณ2ชั่วโมงก็ถึงห้องประมาณนี้นะแต่ถ้าเรานั่ง รถไฟ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ เกินนี้แพงกว่านี้ด้วยถ้าเป็นตั๋วนอนก็500 600ละ ผมเคยนั่งรถไฟตั๋วนอนนะครับผมเนี่ย เกือบพัน ทอนให้ไม่กี่20 บาท ประมาณนั้นเกือบพันนะครับผมประมาณนั้นก็คือ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ขึ้นแล้วผมก็ขึ้นแค่ครั้งเดียวเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า มันก็ได้ประสบการณ์อย่างหนึ่งเนาะประมาณนั้นก็คือมัน แต่ความเร็วมันไม่ได้เร็วไงรถไฟมันอยู่ที่6ชั่วโมง8ชั่วโมงหรือว่า12ชั่วโมงขึ้นอยู่กับขบวนที่เราขึ้นนะครับผม ทีนี้เรามาถึงอุบลแล้วอุบลนะผมมันก็ผิดพลาดทางเทคนิคเนาะตอนที่เข้าเราก็
ตรงนี้ก็จะเป็นรถเช่า
ผิดพลาดไปแล้วก็ตอนที่
มีรถแท็กซี่
นั่งรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์เนี่ย
เป็นแท็กซี่เป็นรถเช่านะครับผม
ตอนที่จะให้ดูบรรยากาศตอนที่อุบล
แต่ตรงนี้
รถไฟเนี่ยมันอยู่ใต้อุโมงค์ใช่ไหมแล้วมันจะโผล่ขึ้นอ่ะนั่นก็เราไม่ได้เห็น
มีแท็กซี่รถเช่าฝั่งนั้นเลยจอดตรงนี้ นี่เป็นลานจอดรถ
อันนี้ก็ผิดพลาดตอน
ที่ว่าเสียค่าจอดนะครับผม
ทางเข้าสนามบินจะให้ดูว่ามันจะมีทางขวามือเรามันจะมีลานจอดรถอยู่ที่เราเขาจอดกันเยอะ
นี่ก็จะเป็นที่จอดรถของ รถประจำทาง รถบขสนะครับผม
มันจะมีลานจอดรถที่ว่าจอดได้ฟรีแต่ไม่อนุญาตให้จอดค้างคืน
จาก สนามบินไปบขสนะครับผม 20 บาทตลอดสายนี่
นะครับผม บอกไว้ก่อนเนาะประมาณนั้นแต่ถ้าเราจะจอดค้างคืนมันจะมีลานจอดรถอยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับผมจะผมมองให้ดูนะผมจะมีลานจอดรถอยู่ข้างหน้านั่นแหละที่เป็นกรวยสีฟ้าๆอันนั้นจอดเหมา150บาทนะครับผมฟรี 15นาทีเนาะประมาณนั้น
ถ้าไปข้างหน้าที่ทางข้างหน้าเลยก็จะเป็นรถจอ ดได้แต่ว่าไม่อนุญาตให้จอดค้างคืนเนาะแต่ถ้ามีจอดค้างคืนก็คืนละ 150 บาท ผมเคยมาจอด นะครับผม โอเค เราอัปเดตใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ
และ มันจะมีอาคารใหม่ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี่เนาะมันจะเป็นอาคาร เช่ารถ นะครับผมเช่ารถยนต์หรือว่า เขาเรียกว่าไปขึ้นแท็กซี่นะครับผมแล้วก็จะมีรถบัสนะผมมีรถบัสรถ สนามบินบขสบขสสนามบินเนาะ20 บาทตลอดสายนะครับผมประมาณนี้ เราจะบอกเรื่องของการจองตั๋วนะครับผมอันนี้จะบอกเป็นเขาเรียกว่าเป็นเคสที่ผมเคยเจอมาผมจอง flight บินเช้าแต่ flight บินเช้ามันเลื่อนมาเป็น flight เย็นทีนี้เราได้จองที่นั่งไป จะบอกไว้เลยว่าที่นั่งของเราจะถูกเปลี่ยนนะครับผมฉะนั้นแล้วสมมติว่าเราจอง 6A ทีนี้ 6A flight เช้าของเรามันถูกย้ายไปอยู่ flight เย็นซึ่ง flight เย็นอ่ะมันมีคนจองแล้วคือมันคนละเครื่องบินกันอ่ะมันคนละเครื่องเอาอย่างนี้แล้วกันเครื่องที่1และเครื่องที่2เครื่องที่2เขาก็มีของเขาเครื่องที่1เราก็มีของเรามันคนละ flight กันแต่ทีนี้ว่าเนื่องด้วยว่า flight เช้าอ่ะคนมันน้อยเขาก็เลยยุบมาเป็น flight เย็นพอมาเป็น flight เย็นปั๊บเนี่ยที่นั่งมันซ้ำกันทีนี้เขาก็ต้องให้คนที่ flight เย็นก่อนทีนี้ ให้เรารู้ไว้เลยตระหนักรู้ไว้เลยว่าถ้า flight เราเปลี่ยนที่นั่งเราเปลี่ยนแนะนำให้ไปที่เคาน์เตอร์รีบไปแต่รีบไปก่อนเร็วๆก่อนก็ดีเนาะไปเลือกที่นั่ง ไปแจ้งเขาด้วยว่าเราเลือกที่นั่ง 6A นะครับผมเขาก็จะดูให้มันจะไม่ที่นั่งเหมือนเดิมหรอกแต่ว่าเขาก็จะเลือกที่ดีที่สุดให้เรานั่นแหละครับผมประมาณนั้น อย่าลืมแจ้งเพราะอะไรรู้ไหมครับผมจะเป็นเคสแบบผมออกตัวแล้ว นะผมขนาดพนักงานพูดแล้วนะว่า คุณลูกค้าซื้อที่นั่งแล้วเลือกที่นั่งแล้วใช่ไหมคะ ขนาดเขาพูดอย่างนี้แล้วนะครับเราก็มั่นใจเราก็จะเข้าไปข้างในแล้ว เราก็มาดูตั๋วเราเอ๊ะมันเป็น C 6C เราก็ว่าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วทีนี้เราก็เลยทำการ เปลี่ยนใจ ไปที่เคาน์เตอร์อีกรอบหนึ่งว่าผมได้ซื้อที่นั่งผมเอาหลักฐานให้เขาดูแล้วได้ซื้อที่นั่งไป เขาบอกว่าที่นั่งมันถูกเปลี่ยน เราก็เอะใจว่าทำไมถึงถูกเปลี่ยนเราก็งงไงเรางงอ่ะ ก็เลยพนักงานก็เลยเล่าให้ฟังคือผมมาพูดไปก่อนว่าผมมาจองข้ามปีมา จองข้ามปีมาแล้ว ทำไมมันถึงมีปัญหาในเรื่องของที่นั่ง นะครับผมถ้าว่าที่นั่ง มันมีคนซื้อไปแล้วทำไมต้องมาขาย3หลักอะไรประมาณนี้ก็พูดไปอย่างนี้ไงเขาบอกอ๋อมันคือไฟมันเปลี่ยนข้อมูลมันก็เลย ย้ายมาอยู่ใน ไฟเย็นซึ่ง ข้อมูลของผู้โดยสารอ่ะมันถูกย้ายแต่ว่า เรื่องที่ส่วนเรื่องที่นั่งเนี่ยมันจะลบระบบมันจะลบออกประมาณนั้นเพราะว่ามันไม่ได้ประมาณนั้น ประมาณนี้ มันก็เลยเป็นเคสแบบนี้อ่ะเดี๋ยวนี้เราจะเข้าเครื่องกันแล้วนะครับผมประมาณนี้เนาะซึ่ง โอบนเนี่ยผมจะทำบ่อย ซึ่งว่าจะไม่ถ่ายก็ถ่ายทุกครั้งนะครับผมคือ มันด้วยความรักเนาะจริงๆผมเป็นคนรักการบินต้องบอกว่าอย่างนี้รักการบินเคยใฝ่ฝันว่าเราอยากเป็นสจ๊วตนะครับผมแต่ว่า ด้วยความปัจจัยหลายๆอย่างหนึ่งคือสมอง <laughs> ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องกันเนาะก็ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของการวัดความเร็วของเครื่องบินเนาะประมาณนั้นก็เวลาถ่ายทำกล้องก็ใช้โหมดเครื่องบินเนาะโหมดเครื่องบินโทรศัพท์ก็ใช้โหมดเครื่องบินประมาณนี้นะครับผมประมาณนั้นก็โอเคนะประมาณนั้นก็ เนาะเราก็ดูไปเนาะก็ไม่ต้องดราม่ากันนะครับผมก็สุภาพกันมาเนาะ <laughs> โอเคผมก็พูดเลยพูดหัวไปงานแล้วครับผมก็ดีใจนะดีใจที่ FC ทุกท่านได้มาทักทายนะครับผมแล้วผมก็หวังว่าคลิปทุกคลิปที่ผมทำมาผมทำด้วยใจรักและผมก็อยาก เราก็อยากให้คลิปของเรามันดีอ่ะมันดีที่สุดนะครับผมประมาณนั้น ประมาณนี้มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันก็คิดว่ามันเล่าเรื่องได้แล้วมันก็สามารถทำเขาเรียกว่าให้ประโยชน์กับพี่น้องได้ว่าเราจะเดินทางขึ้นแบบไหน แบบไหนอะไรยังไงนะผมประมาณนี้อย่างผมเนี่ยเห็นไหมรถไฟ ที่เราจะไปอุบลก็คือเราอยู่ศรีสะเกษ แต่เราจะไปขึ้นที่อุบลแล้วก็ไปแบบนี้ไปต่อรถแบบนี้แบบนี้คือที่ทำขึ้นมาที่ได้ทำคลิปแบบเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาหนึ่ง คือจากตัวเองหาข้อมูลหาไม่เจอ นะครับผมหาไม่เจอเราก็เลยทำขึ้นมาซะดีกว่าประมาณนี้ก็เลยได้มาเล่าสตอรี่ให้กับพี่น้องได้ฟังว่านั่งรถไฟไปลงที่ พอถึงรถไฟแล้วต่อแท็กซี่เข้าสนามบินเลยนะครับผมประมาณนั้น แล้วก็เผื่อเวลาในการเช็คอินเนาะในต่างจังหวัดเช็คอินจริงๆอ่ะก่อนชั่วโมงครึ่งก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะประมาณนั้น ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศไปเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศเรื่องของการขึ้นแอร์พอร์ตลิงก์อีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็ เครื่องบินแตะรันเวย์ของ สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิแล้วนะครับผมจากอุบลสู่ สุวรรณภูมิขอบคุณสายการบินไทยวีเจ็ทแอร์นะครับผมที่ทำให้ผมมีรอยยิ้มเท่าทุกวันนี้นะครับผมขอบคุณเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเราจะให้ไปดูบรรยากาศของการที่เราจะต่อรถเราสามารถต่อรถไป เขาเรียกว่ารถบัสก็ได้หรือว่ารถไฟรถแอร์พอร์ตลิงก์ก็ได้ นะครับผมประมาณนี้ไปได้หลายคือมันสะดวกหรือว่าจะไปแท็กซี่ก็ได้แท็กซี่มันจะมีข้างล่างใช่ไหมครับผม ถ้าอยากจะได้รถแท็กซี่แบบเร็วๆแล้วก็ไม่ต้องค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นเพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายแบบว่าเพิ่มมาอีก50บาทนะครับผมแนะนำให้ขึ้นข้างบนเลยขึ้นข้างบนไปชั้นที่เราจองตั๋ว นะครับผมชั้น4เดินออกไปเลยเดินเพราะว่ามันจะมีรถแท็กซี่ที่เขามาส่งผู้โดยสารแล้วเราก็สอยขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นเลยเขาให้ไปอยู่แล้วเพราะว่าอย่าลืมนะครับเพราะว่าแท็กซี่เขาก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ วิ่งรถเปล่าอยู่แล้วเราไปขึ้นเสริมกับเขาเลยได้เลยอันนี้บอกเป็นเคล็ดลับนะ เพราะว่า1คือเราไม่ต้องเสีย50บาท2คือมันเร็ว ต้องบอกว่าอย่างนี้ขึ้นไปชั้น4คือช่องจำหน่ายตั๋วออกประตูไหนก็ได้นะครับผมประมาณนั้นเนาะอันนี้เราออกมาจากสนามบินออกมาแล้ว ทีนี้เราเดินออกมาเดินเดินเดินมาปั๊บมันจะมีช่องที่เอากระเป๋าใช่ไหมพอเราเอากระเป๋าเสร็จแล้วเราก็เดิน เลี้ยวซ้ายไปเลยเลี้ยวซ้าย ลงอย่างเดียวลงบันไดอย่างเดียวไม่ต้องห้ามขึ้นบันไดนะลงอย่างเดียวครับผมลงไปใต้ดินเลยลงไปเลยลงไปอย่างเดียวมันจะมีรถไฟ มันจะมีป้ายบอกไปตามป้ายเลยครับผมเนี่ยเห็นไหมผมก็ลงอย่างเดียวเลยครับผมนะครับผมแต่ถ้าเราจะไปแท็กซี่นะครับผมแนะนำ ขึ้นอย่างเดียวนั้นขึ้นอย่างเดียวขึ้นไปชั้น4อย่างเดียวมันจะสุดแหละใช้ชั้น4อย่างเดียวเลยแล้วก็ออกไปเลยออกไปที่ประตูไปที่ลานแล้วก็ เดี๋ยวไปดูแล้วแท็กซี่คันไหนแล้วก็ค่อยๆจอบขึ้นเลยนะครับผมประมาณนั้นนะ <coughs> มีน้ำดื่มให้ฟรีนะครับผมน้ำดื่มสะอาดนะมันจะมีอยู่ทุกชั้นนะครับผมมีน้ำดื่มให้ เอาขวดเปล่าเรามีแล้วก็ไปกดเอาได้นะครับผม อันนี้เดินออกมาแล้วนะผมจะบอกเล่าเรื่องราวว่าพอเดินออกมาแล้วนะครับผมจะมีป้ายบอกลงข้างล่างชั้นใต้ดินจนมันสุดบันไดอ่ะนะครับผม มันก็จะเห็นเลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวามันจะมี ให้เราไป ซื้อ แล้วจะถ้าเราไม่รู้ไปสถานีไหนหรือว่าใช้แบงค์ที่มันใหญ่ไปให้ไปที่ติดต่อพนักงานที่ตู้จำหน่ายตั๋วเลยอย่าไปใช้ตู้หยอดถ้าตู้หยอด มันถ้าแบงค์500ก็คือทอนเป็นเหรียญหมดเลยนะครับผมประมาณนั้น ประมาณนั้นถ้าเราไม่ชัวร์เราถามพนักงานได้จะไปลงที่ไหนที่ไหนอะไรยังไงเนาะประมาณนั้น เราสามารถต่อรถไฟจาก เขาเรียกว่า Airport Link ไป BTS
ป๊าป๊า
สายสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวรถไฟใต้ดินได้หมดเลยนะครับผมประมาณนั้น
นั่งรถไฟหัวหมากใช่ไหม โอเคขอบคุณจ้าแค่นี้แหละจ้ะ
การใช้จะใช้เป็นเหรียญเนาะถ้า BTS จะใช้เป็นบัตรประมาณนี้
ใช่
ประมาณนั้น ก็เสียดายตอนที่ว่านั่ง Airport Link แล้วมันอยู่ใต้ดินใช่ไหมผมแล้วมันตอนที่มันจะโผล่ขึ้นข้างบนอ่ะมันสวยเราไม่ได้ถ่ายเนาะประมาณนั้นก็เสียดายเดี๋ยวรอคลิปที่จะไปขากลับมาจากกระบี่หรือว่าไปเชียงรายแล้วกันเพราะว่าจะไปเชียงรายโอ้เชียงรายไม่ใช่สิเชียงรายเรา
B7 B7
ผมนั่งดอนเมืองใช่อันนี้ผมนั่งสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิมันใกล้สุดแล้วค่าใช้จ่ายมันถูกกว่าดอนเมืองดอนเมืองค่าใช้จ่ายแท็กซี่ผมแพงกว่า เท่านึงเนาะประมาณนั้นแต่ว่า เนื่องด้วยว่ามันไม่ค่อยมีถ้าภายในประเทศมันสุวรรณภูมิไม่ค่อยบินมันจะบินเฉพาะ อะไรอะอุบล นะครับผมแล้วก็ ทางใต้ ทางเหนือนะ รับบัตรละรับเหรียญละ เดี๋ยวเราไปแตะกันนะแตะเหรียญแล้วเก็บไว้ก่อนขาออกค่อยหยอดนะผม ห้ามทิ้งบัตรนะ ประมาณนั้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็น BTS หรือว่าใต้ดินแล้วก็ช่างบัตรต้องทิ้งต้องติดตัวไว้ตลอดนะครับผมอย่าเพิ่งทิ้งเนาะประมาณนั้น เราออกไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะแตะกันเลยเห็นไหมแตะปั๊บปุ๊บ แล้วก็ลงไปเลยเพราะขึ้นได้ทุกสถานีเพราะว่าเป็นสถานีเริ่มต้นนะผมคงจะไม่งงผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกท่านไม่มากก็น้อยฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ทำคลิปการทำส่งเสริมการทำอาหารเจ สัตว์เลี้ยงการเกษตรการท่องเที่ยวคลิปบินโดรนแล้วก็คลิปธรรมะนะครับผมเป็นการปลูกฝังให้กับเด็ก ได้เห็นวัฒนธรรมในการส่งเสริมการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นะครับผมเป็น ต้องขอบคุณ YouTube ต้องขอบคุณโซเชียลแล้วต้องขอบคุณ FC ทุกท่านถึงทำให้ผมมีกำลังใจที่จะเรียกว่า ไปท่องเที่ยวเพราะปกติเป็นคนไม่ชอบเที่ยวไม่ชอบเลยพอมันมีทริปมันมีYouTube มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ไปก็ต้องขอบคุณทำให้เรามีประสบการณ์ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่กระบี่เนาะประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะ ให้ดูบรรยากาศก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้ทำคลิปเหมือนกันเพราะว่าครั้งหนึ่งที่เราแบบได้ไปกับครอบครัวหรือว่า ได้ทำอะไรก็ช่างนะผม มันจะเป็นสิ่งที่ดีต้องทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่า เราตัดต่อไม่ดีตัดต่อไม่เป็นเราถ่ายแบบของเราไปเลย story แบบของเราอะ แล้วเราก็ลงแบบ story แบบของเรานะทำแบบของเราเพราะว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ นี่เดี๋ยวเราก็ถึงแล้วนะครับผมก็เป็นสถานีนี้ เขาเรียกว่า Airport นะครับผม Airport จะเร็วเพราะว่ามันจะเป็นรถไฟที่เฉพาะ เพราะว่ากลัวคนจะตกเครื่องกันเนาะประมาณนั้นก็ โอเคนะผมก็ให้ดูบรรยากาศแบบคร่าวๆมีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาเดี๋ยวให้ดูตอนฉากตอนรถไฟ วิ่งสวนกันสวยนะผมสวยคือผมชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบการบินชอบแบบ ชอบอะไรที่มันแบบแบบเทคโนโลยีอะประมาณนั้นนะครับผมประมาณนั้น แต่ต้องทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำด้วยใจรักเนาะอยากให้ทุกท่านได้ทำคลิปขึ้นมาเป็น story ของตัวเองนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
ฉลองเธอคนของฉันอยู่ด้วยกันในความสุข ทำมันนำพาชีวิตใจเราก็เป็นสุขสันต์ ทุกครั้งที่เจอกันหัวเราสนุกสนานสังคมนั้นตลกจริงหัวใจเราพองโต คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอกำลังนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่าง คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน รวมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอต้องมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่า คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ